สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WAWA beauty นะคะวันนี้พี่ต่ายจะพาทุกคนมาทำผมสีนี้กันนะคะสีอะไรเอ่ย <laughs>
Everybody.
สีนี้นะคะก็จะมีความเป็นเทาหม่นๆนะคะทุกคน ก็จะเท่าที่มองจะผ่านกล้องนะคะก็จะออกเป็นเขียวนิดหน่อยนะคะทุกคนมีความเป็นประกายเขียวนิดๆนะคะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะถ้าใครชอบนะคะถ้าใครชอบสีนี้นะคะก็ตามพี่ต่ายไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมได้เลยนะคะ อ่ะอันดับแรกนะคะพี่ต่ายจะทำการฟอกผมก่อนนะคะพี่ต่ายจะฟอกทั้งหมดสองรอบนะคะทุกคน อ่าและนี่ก็คือฐานผมก่อนฟอกนะคะก็จะออกเป็นสี อ่าดำธรรมชาติเนาะ ในถ้วยนะคะก็จะมีผงฟอกพี่ต่ายใส่ผงฟอกไป อ่าสองช้อนนะคะแล้วก็ ไฮโดรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวพี่ต่ายจะใส่แม่สีเหลืองลงไปด้วยนะคะทุกคน อ่าไม่รู้พี่ต่ายคิดไปเองหรือเปล่านะคะเพราะพี่ต่ายรู้สึกว่าถ้าใส่แม่สีเหลืองลงไปด้วยนะคะช่อผมก็จะ เหลืองเร็วนะคะสีก็จะขึ้นเร็วนะคะ พี่ต่ายจะใส่แม่สีเหลืองไปหนึ่งกรัมนะคะโดยในถ้วยนะคะในถ้วยทั้งหมดตอนนี้นะคะทั้งไฮแล้วก็ผงฟอกนะคะรวมกันเป็น แปดสิบเจ็ดกรัมนะคะ แล้วพี่ต่ายจะใส่แม่สีเหลืองไปอีกหนึ่งกรัมนะคะ หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วนะพี่ต่ายจะลงบนช่อผมเลยนะคะเราจะทิ้งเวลาไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ อ่าและนี่ก็คือผลลัพธ์ของการฟอกรอบแรกนะทุกคนก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความเหลืองๆหน่อยนะ พอเราใส่แมสสีเหลืองเนาะมันก็จะดูเหลืองเยอะนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่ต่ายจะทำการฟอกอีกหนึ่งรอบนะคะโดยรอบนี้นะคะพี่ต่ายจะลดความแรงของไฮโดรเจนลงนะคะพี่ต่ายจะใส่ไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะรอบนี้รอบที่แล้วเราใส่เก้านะคะรอบนี้เราใส่หกนะคะทุกคน อัตราส่วนก็เท่าเดิมนะคะแต่รอบนี้นะคะพี่พี่ต่ายก็จะใส่แม่สีม่วงลงไปด้วยนะคะทุกคน เพื่อไป หักล้างกับสีเหลืองนะคะให้สีเหลืองมันอ่อนลงนะคะ อ่าก็จะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่แม่สีม่วงลงไปหนึ่งกรัมเหมือนกันนะคะทุกคน รอบนี้นะคะพี่ต่ายก็จะทิ้งเวลาไว้ สามสิบ นาทีเหมือนเดิมนะคะทุกคน อ่าและนี่ก็คือผลลัพธ์ของการฟอกรอบที่สองนะคะทุกคน อ๋อก็จะเห็นว่าความเหลืองมีความอ่อนลงแล้วนะคะ อ่าหลังจากฟอกรอบที่สองนะคะพี่ต่ายก็จะทำการหมักแชมพูม่วงอีกห้านาทีนะคะทุกคน อ่าหลังจากครบห้านาทีแล้วนะคะความเหลืองก็จะอ่อนลงไปอีกนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาผสมสีกันเลยดีกว่านะคะทุกคนสีแรกนะคะพี่ต่ายจะใช้แปดหนึ่งหนึ่งของดิปโซนะคะหรือ เอส ศูนย์ แปด นั่นเองนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งพี่ต่ายใช้ไปสิบกรัมนะคะทุกคน ส่วนสีที่สองนะคะก็จะเป็นศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งของสตาร์นะคะสีนี้นะพี่ต่ายเปิดแล้วปิดไม่สนิทนะคะเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะทุกคน ต้องนำไปล้างก่อนนะคะ สีนี้พี่ต่ายใช้ไปหนึ่งกรัมนะคะทุกคน ใส่ไปเพื่อเพิ่มความหม่นนะคะ สีที่สามนะคะเป็นสีบรอนซ์สว่างพิเศษนะคะอันนี้เป็นของมอลลี่นะคะทุกคน อันนี้พี่ต่ายใส่ไปห้ากรัมนะคะ ไฮ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อ่ะพี่ต่ายจะลงบนช่อผมนะคะแล้วก็ทิ้งเวลาไว้แค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะคะทุกคน ตอนแรกนะพี่ต่ายจะทิ้งเวลาไว้สามสิบนาทีนะคะแต่หลังจากสิบห้านาทีแล้วพี่ต่ายไปดูช่อผมนะคะคือสีเขาสวยแล้วนะสวย สวยที่สิบห้านาทีนะคะทุกคนถ้าทิ้งเวลาไว้สามสิบนาทีนะคะพี่ต่ายคิดว่าคงมืดนะคะไม่ค่อยสวยนะคะ พี่ต่ายก็เลยทำการล้างอยู่แค่สิบห้านาทีนะคะ พี่ต่ายได้นำช่อผมที่มีความสว่างเท่ากันอีกช่อหนึ่งนะคะมาเทสนะคะทุกคน โดยช่อหลังนี้นะพี่ต่ายจะทิ้งเวลาไว้แค่สิบนาทีนะคะทุกคน อ่าและนี่ก็คือสีที่เราได้นะทุกคนหลังจากผ่านไปสิบห้านาทีนะคะแล้วพี่ต่ายก็นำช่อผมไปล้างนะคะนี่คือสีที่เราได้นะคะทุกคน ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ อันนี้ถ่ายกลางคืนนะคะ พี่ต่ายถ่ายกลางคืนนะมันก็จะดูมืดๆหน่อยนะ อ่านี่นะคะ อ่าก็จะมีความหม่นๆนะทุกคนก็จะ มองผ่านกล้องนะคะก็จะเป็น มีความประกายเขียวนิดๆนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะพี่ต่ายก็ไม่รู้ว่าจะเรียกสีอะไรนะทุกคน ก็ตามนี้แล้วกันนะคะถ้าใครชอบสีแบบนี้ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูช่อผมอีกช่อหนึ่งนะคะ อ่าและนี่ก็คือช่อผมอีกช่อหนึ่งนะคะ ที่พี่ต่ายได้ทำการเทสนะคะ ทุกคน ช่อนี้นะคะ คือฐานผมนะคะ ก่อนลงสีนะ เท่ากันกับช่อเมื่อกี้เลยนะคะ อ่า แต่ช่อนี้นะพี่ต่ายทิ้งเวลาไว้แค่สิบนาทีนะคะ ช่อเมื่อกี้ทิ้งเวลาสิบห้านะคะ ก็จะมีความเข้มแล้วก็ออกเขียวหน่อยนะคะ แต่ช่อนี้นะพี่ต่ายทิ้งเวลาไว้สิบนาทีนะคะ แล้วพี่ต่ายก็ล้างนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีนี้นะทุกคน ก็จะเห็นว่ามีความสว่าง มากกว่าช่อเมื่อกี้นะ มีความเป็นเทามากกว่านะคะ ถ้าใครชอบสีนี้นะคะ ก็จะก็ทิ้งเวลาไว้แค่สิบนาทีก็แล้วกันนะคะ อ่า ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ทุกคนนะ คลิปพี่ต่ายอาจจะไม่มีหลักการอะไรที่มันถูกต้องมากนักนะคะ ทุกคน แต่พี่ต่ายก็หวังว่ามันจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะนำเอาไปปรับใช้นะคะ ทุกคนนะ อ่ายังไงพี่ต่ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ต่ายด้วยนะคะสำหรับใครที่กด Subscribe แล้วนะคะพี่ต่ายก็ขอบคุณมากๆนะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แนะนำวิธีต่างๆนะคะหรือคอมเมนต์อะไรก็ตามแต่นะคะพี่ต่ายขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ